สวัสดีครับ ผมช่องพายส่งเสด็จนะครับ ต่อจาก คลิปเมื่อกี้นะครับ ต่อจาก เอาผลไม้มาให้กับน้องพายวัดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ ถ่ายไม่ได้นะครับ ข้อความบอกเต็มนะครับก็เลยต้องไปลบออกอีกนะครับ ก็เลยได้นิดเดียวเองนะครับคลิปนั้น ไปหนองทาน้ำนะครับ กัดแล้ว สวัสดีงามๆสวัสดีช่วยๆมา รู้จักเล่นกล้องด้วยนะครับนะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่นางนะครับคุณแม่จอยนะครับสองท่านนะครับ ที่เข้ามาเปิดร้านและปิดร้านให้กับน้องไพวัฒน์นะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายได้ สามสี่ นาทีนะครับ พอดีข้อความบอก ถ่ายเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่า วิดีโอเต็มนะครับ เลยคุณตาก็ต้องไปลบใหม่แล้วก็มาถ่ายนะครับ น้องก็ทานผลไม้หมดนะครับ ได้ลงให้กับ คุณพ่อคุณแม่ดูได้ สามสี่ นาทีนะครับ ก็ต่อคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ ทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองคุณประกรรมช้างคุ้มครองและคุณพระศรีรัตนตรัย ปกปักรักษาคุณแม่นางและก็คุณแม่จอยนะครับ ให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ เงินทองไหลเข้าไหลเข้านะครับ มั่งมีสีสุขนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เดินตุ๊บเตี้ยมตุ๊บเตี้ยมแล้วนะครับเนี่ย เล่นน้ำไปพักใหญ่เลยนะครับ ของไล่คุณตายไปทีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ทำสายยางขาดไปแล้วทีหนึ่งเลยนะครับ พอควานเขาไม่อยู่นะครับ คุณตาไม่ได้เลี้ยงนานแล้วนะครับ ดูเดินนะครับ ตอนนี้ก็แดดก็ไม่ร้อนนะครับ พอ ต้นโพนะครับนี่ก็โบสถ์หลังใหม่นะครับ ดูนะครับ ดูตานะครับไม่หลบพวกควานเลย จะชนเลยนะครับ นี่ที่ทำไมถือขอน่าจะไล่ไล่พวกควานแล้วนะครับนี่ <laughs> ดูนะครับโอ้ย สุดยอดนะครับนี่ เดี๋ยวพี่พดช้างที่ซนนะครับ วันนี้เร็วสวัสดีคุณแม่นางกันเร็ว สวัสดีสวยๆก่อนจ้าก่อน ดูตาดู อาปากอาปากอาปาก ปากสวยๆ อาปาก ดู ไปหาอะไรกินอะไรทานนะครับ ไปฝั่งนู้นอีกแล้ว โซ่จะยาวนะครับโซ่ ลมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับลม ฝั่งนู้นจะเดดนะครับ ท่านใดจะเข้ามา เป็นกำลังใจให้กับน้องพายวัดนะครับก็เชิญได้นะครับ วันพฤหัสและวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่บ่ายโมงไปต้นไปนะครับ เข้าไปทักทายผู้ควานได้นะครับ ผลไม้หวานๆให้กับน้องพายวัดนะครับ จะได้ทานบำรุงน้องด้วยนะครับ จะได้โตเร็วๆนะครับตอนนี้ก็สูงได้แต่ความสูงนะครับ มันขึ้นมาหาพ่อควานแล้ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ไม่ได้ ครับก่อนเร็ว ครับผม ดูมืดมืดฝนนะครับ แต่ว่า ข้างล่างนี่ก็ ยังไม่ตกนะครับ ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ไม่แน่นะครับ ขึ้นมาแล้ว เขาปวดมาแล้วนะครับ เขาปวดแล้ว เดี๋ยวให้ เล่นโคลนด้วย หาดินเล่นนะครับ นู่น ต้นไม้บังมิดเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องทรงเสด็จนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเงินทองไหลเข้าไหลเข้า พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม